Salmon Podcast มันสดอร่อย Up to you and me คุณว่าไง อัพว่าตาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Up to you and me คุณ
คุณว่าไง
อัพว่าตาม ขอบคุณมากเมื่อกี้คนบีบแล้วใช่ไหมผมลืมบีบเลยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> ครับผมวันนี้ครับ อี พี นี้อยู่กับพี่วินนะครับผมอ่าให้พี่วินแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่อวิน ธีราเมท พีรบวรสุขนะครับผมอ่าเป็นนักแสดงในซีรีส์ค่อยๆรักหรือ Step by Step นะครับ รับบทเป็นเจนครับผม
ครับผมเจนนี่เป็นเป็นใครครับแนะนำ
เอ่อเป็นตำแหน่ง co-producer เนาะอ่าก็คือเราเนี่ยทำบริษัทที่เป็น production กันอ่า production ก็คือที่แบบว่าเขาไว้ใช้สำหรับจ้างถ่ายโฆษณาทำโฆษณาทำอะไรต่างๆ อะไรเหล่านี้
ครับผม
ซึ่งเราก็เป็นทีมเหมือนกับว่าเป็นตัวจัดการประสานงานต่างๆเอ
อ่าซึ่งก็ได้ทำงานควบคู่ไปกับเจนกรุ๊ป
อ ใช่ครับในเจนกรุ๊ปใช่ครับผม
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับอันนี้คือเจนนะครับผมเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ในบ้านเจ
ใช่ครับผม
ครับผมบ้านเจครับ
ฝากตัวด้วยครับผม
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องค่อยๆรัก Step by Step ด้วยนะครับช่องทางไหนดีครับพี่วิน
เอ่อสามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องวัน
ช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับทุกวันอังคารเวลาห้าทุ่มตรงนะครับผมอาจจะมีเลทบ้างนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ วี ที วี นะครับเที่ยงคืนครึ่งครับผมสามารถรับชมย้อนหลังทั้งแบบรีรันแล้วก็แบบที่เป็น uncut ได้
อันคัต ครับผม
ครับ
อ่ะโอเคมีใครบอกหรือยังว่ามารายการจะทำอะไรบ้าง
อ่ะเห็นเห็นมาก่อนแล้วก็คือหมายถึงว่าแบบเราดูคลิปเก่าๆมาอะไรเงี้ยก็คือเราต้องเลือกซองถูกไหม
อ่า ครับผมพี่วินชอบสีอะไรผมจะถามทุกคนที่มารายการนะครับว่าชอบสีอะไรนะครับผมจนกว่าจะมีสีใหม่ซึ่งไม่อยู่ในนี้นะฮะ
ถ้าเลือก อืม
<laughs> เราจะถามไปเรื่อยๆนะครับผม
จริงๆอ่ะผมอ่าตอนที่เราอัดรายการกันตรงนี้มันก็เป็นหน้าร้อนเนาะเออผมก็ชอบอะไรที่มันร้อนแรงแล้วกันครับ
ครับผม ครับ
เออได้
สีน้ำเงินครับ
<laughs> วันนี้ผมขอเลือกสีแดงแล้วกัน
โอเค สีแดงนะครับผมคือเมื่อเข้าสู่การเป็นเจ้านายตัวเอง
อืม
เจ้านายที่มีพี่น้องชื่อเจ้าขุน
อ่าคนละเจ้านาย <laughs> คนละเจ้านาย
ก็เจ้าสมุทรอ๋อ เมื่อเข้าสู่การเป็นเจ้านายของตัวเองผมว่าคำว่าการเป็นเจ้านายของตัวเองมันมันได้หลายอย่างเนาะนอกจากเรื่องของการทำงานแล้วอะการเป็นเจ้านายของตัวเองคือเรามีเราสามารถ take control over action ของตัวเองได้ปะ
เออคือมันหมายความว่าเขาเรียกว่า authority ดีกว่าเออ
อ่า
authority หรือสิ่งที่แบบว่าต่างๆมากมายในชีวิตของเราเรารู้สึกว่าเราเริ่มควบคุมมันได้แหละ
อ่า
เราเริ่มเป็นเจ้านายที่เราเหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นลูกน้องตัวเองอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่า ประมาณอย่างนั้นคือมันอาจจะไม่ได้มองแค่ว่าในเรื่องของแบบเอ้ยธุรกิจหรือว่าในมุมมองของการที่แบบว่าเราเราเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม แต่ถ้าพูดคำว่าเจ้านายตัวเองเนี่ยเอาจริงๆนะภาพแรกที่เข้ามาในหัวมันก็คือการเปิดกิจการของตัวเอง
อ่าใช่ใช่ใช่
เปิดธุรกิจของตัวเองหรือว่าโอนธุรกิจของตัวเอง
ครับ อืม
อาจจะ เล็กใหญ่ต่างกันแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ทำอะไรเป็นของตัวเอง
อืม
เริ่มทำอะไรเป็นของตัวเอง เมื่อนั้นเราสามารถพูดได้ปะว่านี่แหละคือเวลาที่เรากำลังก้าวสู่การเป็นเจ้านายตัวเอง
เออ จริง ๆ มันก็อาจจะพูดได้เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้น
ไหม
เป็นก้าวแรกที่ ที่ค่อนข้างสำคัญ คือผมมองว่าอย่างงี้ว่า เอ่อ การที่เราจะเป็นเจ้านายตัวเอง หรือเป็นเจ้านายใครสักคนหนึ่ง หรือแม้แต่กระทั่งการแบบว่า การเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยง หรืออะไรประมาณเนี้ย อา
อืม
อัพมีสัตว์เลี้ยงไหม?
ตายไปแล้วอะนานแล้วอะเสียใจว่ะ
โอเค ผม ผมขอโทษนะเออแต่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าทุก ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะยังไงเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมีก้าวแรกเสมอ เราจะมองว่าทุก
อ่า
ๆ อย่างมันยากเสมอ เพราะฉะนั้นการที่แบบว่าเราจะควบคุมอะไรบางอย่าง เราจะเป็นเจ้านายอะไรบางอย่างเนี่ย ก้าวแรกที่เราเผชิญน่ะ เออ มันสำคัญมาก ๆ ในการที่เราจะมองตัวเองต่อ ๆ ไปว่า เฮ้ย ไอ้สิ่งเนี้ยที่เรากำลังจะ control มันเนี่ย เรา control มันได้หรือเปล่า
อืมแต่ก้าวแรกยากเสมอนี่เอาพูดพูดจริงๆมันมันก็มันก็คือเรื่องจริงแหละ
อืม อืม
เพราะว่าหลายๆคนได้เห็น success case มา
อา
เขาไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นอะเจออะไรมาบ้าง
ใช่
ผ่านอะไรมาบ้าง จุดเริ่มต้นเขาเริ่มมายังไงอ่ะยกเว้นคุณจะถูกหวยจริงๆ
ใช่ๆ
ใช่ปะ
ๆ
ยกเว้นคุณจะถูกหวยแต่หมายถึงว่า เขาไม่รู้หรอกว่าเราใช้ resource อะไรไปบ้าง กว่าที่จะได้เริ่มเป็นเจ้านายตัวเองด้วยซ้ำหลายๆคนอ่ะบางเพื่อนผมอย่างเงี้ยหลายๆคนก็แบบว่าทำงานเก็บตังค์ค่อยมาเปิดธุรกิจตัวเอง
ครับ อืม
เจอในสิ่งที่ชอบแล้วมาทำ
อืม
ธุรกิจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพูดจริงๆว่าทุกวันนี้มันก็มันก็เปิดกว้างนะมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าหุยเปิดบริษัทเลยว่าหุยแบบว่าบริษัทจริงจัง
ต้องจดทะเบียนบริษัทนู่นนี่ต้องจบ
ต้องจดทะเบียนบริษัทจริงจัง
ภพ สองศูนย์
เออ
นู่นนี่นั่นอะไร
อาจจะไม่ได้มีอาจจะไม่ได้แบบแค่อย่างนี้แล้วเพราะโลกทุกวันนี้มันเร็วมากเนาะแล้วแบบว่าโอเคอินเทอร์เน็ตมันมีผลกระทบต่อชีวิตเราแบบเยอะมากๆแล้ว
อา ครับ
ทุกวันนี้บางคนเปิดร้านขายของใน ไอ จี
อืม
บางคนเปิดร้านขนม
อืม
ใน ไอ จี
อืม
อย่างเงี้ยมันก็คือเจ้านายตัวเองป่ะการที่เป็นนี่ก็คือการเป็นเจ้านายตัวเองป่ะเพราะว่าเรากำลังสร้างสิ่งที่เป็นของเราเองอยู่
ใช่ ๆ ๆ คือถ้าสมมุติเรามอง อันเนี้ยเราถ้ามุมมองในเชิง business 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 ก่อนเนาะ อย่างที่อัพพูดมา
อืม
มันก็จริง ๆ อะมันมีที่มาที่ไป คือสมมุติ เฮ้ย เราเจอหนังสือเล่มหนึ่ง สมมุติเป็นหนังสือของ Bill Gates แล้วกัน
อืม
เฮ้ย Bill Gates เนี่ยเขียนหนังสือมาเลยบอกว่า เฮ้ย เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนี่นี่นั่น แต่ในความของเนื้อหาจริงๆอะ เราก็อาจจะยังไม่รู้ เพราะเจ้าตัวเองจริงๆอะ อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Key Success ที่ตั้งแต่ต้นมาอะไรคือสิ่งที่ inspire
เอออะไรอะไรคือกุญแจอันนั้นวะอะไรคือกุญแจอันนั้น
เอออะไรคือ inspire เขาตั้งแต่ตอนแรกที่เขาอะ control ตัวเอง
อ่า
เออ control ตัวเองได้ไงในการที่แบบว่า เอ้ย เรา เราอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันยังไม่สำเร็จ
อืม
แล้วเราพยายามปั้นมันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ และสำเร็จ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน มันเลยมองย้อนกลับไป ถ้ามองในมุมมอง business อะ เราจะชอบบอกว่า เอ้ย ไปหาอะไรที่แบบว่าทำแล้วเราชอบ
อืม
แต่เราอะลืมคิดไปว่าอะไรที่เรามีมากกว่า เออ
อืม resource ของเรา
ใช่ เพราะว่า key success แต่ละ แต่ละ แต่ละคนที่ผมแบบได้อ่านมาหรือว่า documentary อะไรที่ผมได้ดูมาเนี่ย มันทำให้ผมรู้ว่าเขาเริ่มจากสิ่งที่มันเป็น passion ของเขา
อืม
เป็นคนที่แบบว่า เอ้ย เรามี skill อะไร อะไรคือ capabilities ของเรา
อืม
อ่า แล้วก็เรา เราทำยังไงให้ไอตัว capabilities เนี่ยมันมีระเบียบ มันมีมันมี strength ที่ดีขึ้น
อืม
หรือว่ามันทำให้แบบว่า เอ้ย เราฟูมฟักมันจนแบบ เออ มันได้ใช้จริง
ก็คือพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้ว
ใช่
แต่หลาย ๆ คนเชื่อว่าหลาย ๆ คนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะ หายากว่าว่า อ๋อ ความจริงแล้วเราสิ่งนี้คือสิ่งที่เรามีว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
บะ คือคือด้วยความที่แบบว่าอย่างที่ที่อัพบอกก็มีส่วน เพราะว่าโลกตอนนี้มันเป็นโลกแห่งอินเทอร์เน็ตเนาะ
อืม
ทุกๆอย่างเวลามันผ่านเข้ามามันก็ผ่านออกไปโดยที่เราแทบจะไม่ได้ aware ไปกับมัน หรือว่าเราแทบจะไม่เคยที่จะได้แบบได้ค่อยๆคิด
อ่า
ได้เออ
slow down ได้เคาะมานั่งคิดกับมันอะไรอย่างเงี้ย
เออว่าแบบเออวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรไปแล้วบ้าง และอะไรคือสิ่งที่มันดี
อ่า
เออบางครั้งอ่ะเราเป็นเจ้านายตัวเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำนึกออกไหมเช่นเอ้ยวันนี้อัพมีถ่ายถ่ายงานตอนเช้าเงี้ยแล้วแบบว่าเออฉันต้องตื่นเช้าโดยที่ไม่ต้องมีใครมาสั่ง
อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนเป็นเจ้านายตัวเองแล้วถูกปะ
มี breakdown สั่งอยู่ <laughs> มี breakdown สั่งอยู่ว่าตีห้านะหกโมงถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแต่แต่นั่นก็คือจริงๆเราก็เลือกที่เราจะทำตามเบรกหรือไม่ทำตามก็ได้แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะทำตาม
อืม แต่มันก็เป็นอ่ะมันก็ apply กับชีวิตประจำวันได้ในระดับหนึ่งป่ะว่า
ใช่
ถ้าวันเนี้ยเราบอกว่าเอ้ยเราว่างว่ะ วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะศูนย์ไม่มีอะไรในตารางเลย
ใช่ อืม
เราจะตื่นเช้ามาอ่านหนังสือ อันนี้ก็
อืม
ถือว่าเป็น
ใช่มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าไม่ไม่ต้องมีใครมาสั่งอ่ะนี่คือบริเหมือนร่างกายเราเป็นบริษัทและสมองเราเนี่ยคือบอส
อ่า
เออแล้วเราบอกว่าเฮ้ยร่างกายคุณต้องตื่นแล้วโดยที่แบบว่าบางครั้งเราไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกมันก็ตื่นแล้วอ่ะเออ
อ่า อ่าก็เอาจริงๆคำว่าการเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยมันก็มันก็ได้ได้หลายอย่างเนอะไม่ว่าจะในเชิง business เองหรือว่าในเชิงไลฟ์สไตล์
ใช่ครับ
ในเชิงของการใช้ชีวิตตัวเอง
ใช่ครับ
อ่ะถ้าพูดในเชิง business ให้เข้าใจง่ายตั้งละตั้งบริษัทละสิ่งต่อมาที่ผมรู้สึกว่ามันใช้เยอะมากๆจริงกับการเป็นเจ้านายตัวเองแล้วเป็น resource ที่สำคัญที่สุดคือเวลา
อืม
คือเวลาเลยแบบว่าทุกคนมีเท่ากันหมดเลย ทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันหมดเลย แต่ว่าพอเมื่อเราก้าวมาเป็นเจ้านายตัวเองอะเวลามันสำคัญขึ้นเยอะมากๆเลยว่ะมันแบบว่า อยากจะใช้ทุกๆนาทีให้มันมีค่า เพราะว่าพอเราทำอะไรที่เป็นของตัวเองแล้วเริ่มทำอะไรที่เป็นของตัวเองยี่สิบสี่ชั่วโมงจะนอนจะตื่นจะอะไรโอเคเวลาหลับอาจจะไม่แต่ว่า แต่ว่าทุกเวลามันคิดถึงแต่เรื่องเนี้ย
อืม อืมเราเหมือนกับว่าเราเลี้ยงดูไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือเลี้ยงองค์กรหรืออะไรต่างๆคือเราไม่ได้มองแค่มันเป็นวัตถุนิยมแต่ว่ามันคือเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนลูกอะเป็นเหมือนเราเอาใจใส่มันเราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมือเราแล้วมันเห็นความเติบโตพอมันเห็นการเติบโตเนี่ยมันเลยรู้สึกมีความผูกพัน
อืม อืม อืม
เออการที่การที่การการที่เราเป็นเจ้านายตัวเองหรือว่าการที่เราเป็นเจ้านายอะไรบางอย่างเนี่ยพอมันมีความผูกพันเนี่ยมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบ
อ่า
อ่าพอมันผูกเข้าไว้ผูกกันไปผูกกันมามัน relate กันไปหมดเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่เราดูแลอยู่เนี่ย มันดีที่สุด
มันคือ sense of responsibility อะหมายถึงว่า
อืม
สิ่งเนี้ยมันมีอยู่ตลอดเวลาเลยนะในหัวแบบว่า
อืม
เออมันคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ
ใช่
คนต่างๆ คนในบริษัทหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะเป็นอะไรก็ตามทุกอย่างมันคือเราอะเป็นคนต้องรับผิดชอบสิ่งเนี้ย มันไปถึงขั้นแบบถึงขั้นแบบเฟอร์นิเจอร์ในออฟฟิศมันไปถึงขั้นแบบ
ใช่
ของสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยซ้ำอะ
ใช่
มันแบบนั่งคิดแต่เรื่องเรื่องอย่างเงี้ย ทั้งวันทั้งวันทั้งวันว่าเราคิดถึงสิ่งนี้เยอะไปจนมันผิดปกติหรือเปล่า
อืม เนี่ย อันเนี้ยน่าสนใจมากๆ พอเรารู้สึก คำว่ารู้สึกเห็นปะ
อืม
มันจะกระทบต่อสิ่งที่เราเรียกว่า feeling กับ emotional ของเรา เออ มันกระทบกว่าต่อความรู้สึกเรา แล้วกระทบต่ออารมณ์ของเราด้วย ถ้าเราเห็นมันดี
อืม
เราเห็นมันดี เราเห็นมันไปได้สวย เรารู้สึกดีอะ
อืม
เออ แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่า เฮ้ย มันไม่ค่อยดีแล้ว มันกลิ่นทำแม่งทำแม่งเว้ย เราจะเริ่มแล้ว
มันก็จะ
นอนไม่หลับแล้ว
อืม
กระวนกระวายแล้ว เออ
ตั้งแต่ทำบริษัทมานะ เหนื่อยสุดๆ ไม่เคยมีวันพักเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำมา ไม่ไม่เคยมีวันวันไหนที่รู้สึกว่าพักจริงๆอ่ะหมายถึงว่าพักแบบจริงๆอ่ะแบบไม่คิดถึงงานไม่คิดถึงอะไรเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีเลยตั้งแต่ทำมาแล้วรู้สึกว่าจะอีกกี่ปีกี่สิบปีอ่ะเราก็จะน่าจะไม่ไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งนี้ได้ เพราะเรารู้สึกว่า โอเค พอมันเริ่มทำนู่นทำนี่เยอะขึ้น เริ่มมีอะไรเยอะขึ้นมีผลงานมีอะไรต่างๆ มากขึ้นอะไรเงี้ยมันยิ่งอยากทำให้ดี
อืม
มันยิ่งอยากทำอีก มันรู้สึกว่าเออเหมือนที่พี่วินพูดเลย มองบริษัทนี้เหมือนเหมือนเราเลี้ยงลูกคนหนึ่งอะทั้งบริษัทเทียบเท่ากับลูกคนหนึ่งที่เราเห็นเขาเติบโต เห็นเขาแบบว่ากำลังแบบกำลังก้าวเดินกำลังอะไรเงี้ย มันเห็นมันทั้งแบบภูมิใจมันทั้งแบบ เออ ความรู้สึกมันล้นอะเหมือนว่ามันเออล้นขึ้นมาว่า
อืม
ดีใจที่ที่ที่ได้ทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยอืม
อืม
เพื่อนผมหลายๆคนอย่างเงี้ยโอเคเปิดร้านใน ไอ จี หรือเปิดอะไรอย่างเงี้ย เราอะโชคดีที่เราได้เห็นเขาแบบว่าตั้งแต่ step ตั้งแต่ day แรกๆโห
อา
struggle มากนะมัน struggle มากนะ
อา
แต่ว่าพอย้อนไปที่พี่วินพูดอะว่ามันเริ่มมาจาก passion แล้วเขาเจอ passion ตัวเอง
อืม
เขาเจอสิ่งที่เขา capable of อะสิ่งที่เขามีอะมันต่อจากจุดนั้นได้เร็วมาก
อืม ใช่
มันใช้สิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วค่อยๆ ขยายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนวันนี้ก็
อืม
successful ในระดับหนึ่ง
ครับ
ก็ดีใจแทนด้วยครับ ก็แต่ว่าเออพอเราพูดถึง passion มันมีแบบวิธีหาไหม <laughs> passion แบบว่า คิดว่ามีไหมแบบว่า
อืม คือ คือจริงๆอะ passion เนี่ย หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราสนใจอะมัน
อืม
มันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา มันคล้ายๆกับสิ่งที่เราเรียกว่าแบบพวกความคาดหวังอะไรเงี้ย คือคือบางทีอะเรา
อืม
เราก็ไม่ได้นึกถึงมัน หรือว่าเราไม่ได้แบบว่า aware ถึงมันอย่างที่ผมบอกไปอะไรเงี้ย มันก็ผ่านไปแล้วมันก็ผ่าน ผ่านหายไปเลย สมมุติแบบว่า อ่ะ เราเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อละกัน
อืม
อ่ะ สมมุติเราเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย อยู่ๆแบบ เอ้ย เรารู้แล้ว เรา เป็นทั้งพนักงานแคชเชียร์ ทั้งคนที่จัด shelf ของ เป็นคนที่รับของเซ็นใบ พี โอ นู่นนี่นั่น ทำครบทุกอย่าง คล้ายๆ supply chain อะไรเงี้ย
อืม
แล้ววันหนึ่งณ day one เราบอกว่า เออฉันทำอะไรดีนะ ฉันอยากไปเป็นสาวออฟฟิศ ทำบัญชีแล้วกัน ซึ่งมันบางครั้งอ่ะ มัน มันต่างออกไปเลยอ่ะ โดยที่เราไม่ได้ดูว่า
อืม
เอ้ย จริงๆอ่ะ การที่เรามาเป็น อ่า คนที่ทำงานอยู่ตรงเนี้ย เราได้อะไรจากมันไปบ้าง มันมีส่วนไหนบ้างที่เราทำแล้วเรารู้สึก
อืม
happy
อืม
เออ อันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปมันเหมือนกับว่าตอนเราเรียนอะ ตอนเราเรียนสมมุติเราเรียนอยู่วิศวะซอฟต์แวร์ หรือเราเรียนอะไรบางอย่างเนี่ย มันมี มันมีหลากหลายวิชามากๆ แต่คำถามคือเราก็แทบไม่ได้มีเวลาในการที่จะหยิบจับว่าวิชาเนี้ยฉันชอบนะ แล้วฉันจะเอามันไปต่อยอดยังไง
อืมใช่เอาอย่างผมอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่เคยได้มานั่ง
เออ
reflect ตัวเองเลยนะว่า
อืม
เฮ้ย เราชอบวิชานี้ว่ะเราชอบอันนี้ว่ะ ไม่เคยเลยนะไม่เคยมีเลยนะ
อืม
เลิกเรียนปริญญาโทอย่างเงี้ยที่เปลี่ยนสายเลยอะ เริ่มจากการอ่านหนังสือหนึ่งเล่มแล้วรู้สึกว่าเอออยากลองเรียนด้านนี้ดู เริ่มจากสิ่งนี้เลยนะ
อืม
suffer มากนะตอนที่ไปอ่ะพูดจริงๆว่า
อืม
suffer จริงๆเลยแบบตอนแรกคือ ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจอะไรเลยตอนไปเรียน จนต้องมานั่งแบบ ใช้เวลาแบบ อ่านใหม่ทั้งหมดทำความเข้าใจใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคำว่า ไปโดยไม่ดู passion เลย <laughs> ไปโดยไม่ดูว่าตัวเองมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออใช่ พอเราไม่มี resource เราไปเทียบกับคนที่เขามี resource อะ
โอ้พูดจริงนะว่าด้อยรู้สึกด้อยคำนี้เลยนะแบบว่า
อืม
รู้สึกด้อยกว่าคนอื่นเขาเยอะมาก
อืม
แต่ว่าโอเคมันก็มันก็เป็นหนึ่งแรงผลักดันที่ทำให้เราพยายาม อ่านและหาข้อมูลอีก
ทีเนี้ยถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อกี้ มันมีคำหนึ่งที่อาพูดมา แล้วมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับ จะหา passion ยังไงดีครับ
อืม
จำคำว่าเวลาได้ปะ
อืม
เราเอาไปผูกกับเวลา เวลาทุกคนมีเท่ากัน แต่เวลาที่เรามีความตระหนักรู้อะ ความตระหนักถึงกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ถ้าเรา take time มันไปเยอะๆขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า เอ้ย ชีวิตถ้าเราไปอยู่กับอะไร แล้วเรามีอะไร เราสนุกกับอะไร เรามีความสุขกับอะไร อืมเพียงแค่ว่าเราต้อง
อืม
take time กับมัน ให้เวลากับมันหน่อย
บางทีชีวิตทุกวันนี้มัน fast pace เหลือเกินเนาะ
มันเร็วมากใช่
มันเร็วมันเร็วมากจริงๆมันเร็วมากจริง
ตื่นมายังไม่ทันทำอะไรเลย เที่ยงแล้ว
อืม
เออ โดยเฉพาะวันหยุด
<chuckles>
<laughs> วันหยุดเนี่ย
พอตื่นสิบเอ็ดโมงครึ่ง <chuckles>
โดยเฉพาะใครที่ อ่า ไปปาร์ตี้อะไรนะ สมมุติวันศุกร์คุณไปปาร์ตี้มา วันเสาร์คุณหายทั้งวัน
เออจริง <laughs>
<laughs> แห้ง ตื่นมาอีกทีตอนเย็น
แต่ว่าอย่างที่พี่วินบอกอะคือเมื่อกี้ผม ผมชอบมากเลยนะว่าการที่เรา ช้าลงหน่อย
อืม
หลายๆคนที่เราเจออย่างเงี้ย แล้วเขากลัวคือเขากลัวกลัวไม่ทัน
อืม
กลัวไม่ทันในที่นี้คือ กลัวว่ามันจะช้าไป กลัวว่าอายุเท่านี้ลงทุนจะช้าไปละ
อืม อืม
กลัวว่าอายุเท่านี้จะเริ่มทำสิ่งเนี้ยช้าไปละ กลัวว่าถ้าเราไม่รีบทำตรงเนี้ย มันจะแบบ มันจะไม่ทันอะ
อืม
แต่พอ แต่พอเรารีบแบบทุกอย่างอะ มันเหมือนมันไม่ได้มี มันไม่ได้มีเวลาให้เราได้เข้าใจตัวเอง
ให้เราได้บริโภคความสุข
อืม
ที่อยู่รอบตัวเรามากขึ้น อืม
อืม
เวลาเนี่ยมันเป็นกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า competition มี competition ตลอดเวลา หรือว่าแบบทำให้เรารู้สึกว่าทุกคนเป็น competitors หมดอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ทำให้เรากดดันตัวเอง แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามองข้ามอะไรหลายๆอย่างที่เราควรจะ
อืม
spend time กับมันจริงๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพวกครอบครัวก็ตามหรือว่าเพื่อน
ครอบครัวนี่เรื่องใหญ่เลยนะ หมายถึงว่า
ใช่
ผมก็เพิ่งมาตระหนักได้
อืม
แบบไม่ ไม่กี่ปีมานี้อะไรเงี้ย
อืม
ว่าเวลาที่เหลือกับครอบครัว มันน้อยลงเรื่อยๆ
มันน้อยลง ถูกไหม
อย่างผมเคยมาพูดรายการสักรายการหนึ่งจำไม่ได้แล้วที่นี่แหละ <laughs> ก็ให้ลองมองเวลาที่เหลืออยู่ นับเวลาย้อนอะ
อืม
เขาดาว เขาดาวเวลาแทนอะ
อืม
แค่เปลี่ยนจากมองไปมองเวลาที่วิ่งเป็นเส้นตรงกันข้างหน้า
อืม
ให้มองเขาดาวกลับมาแทนอะ
minus เออ
เออมันจะรู้สึกว่าน้อยมากๆ น้อยมากๆจริงแบบว่า คิดดูนะว่าผมเคยอ่านผ่านๆทีหนึ่งเป็น article ว่า สมมติคุณทำงานจันทร์ถึงศุกร์ คุณกลับบ้านได้เจอ ได้เจอครอบครัว ได้เจอคนที่รักอะ เสาร์อาทิตย์ สองวัน
อืม
หนึ่งเดือนอะ คุณก็ได้เจอแปดครั้ง ถูกปะ
อืม
แปดครั้ง หนึ่งปีอะ
ก็คูณสิบสอง
เออ แล้วมันแล้ว
อ่า
แล้วพอตัวเลข สองห้าหกสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสองแปด เก้าสิบหก
<chuckles>
เก้าสิบหก ป่ะ ใช่ป่ะ สองแปด
เออ
เก้าสิบหก เก้าสิบหก
<clears throat>
ครั้งอะ แล้วพอคูณกับเวลาที่เขาเหลืออยู่อะ หมายถึงว่าอะ ลอง life expectancy อาจจะสักแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีอะไรเงี้ย
สมมุติอะ สมมุติคูณเล่นๆ
แปดสิบปี
อ่ะ ยี่ ยี่สิบปีแล้วกัน
ก็เหลือยี่สิบปี
เออ
เหลือไม่ มันเหลือไม่เยอะจริงๆนะเว้ย
มันไม่เยอะใช่
เหลือไม่เยอะจริง
คุณเหลือโอกาสในการเจอกันแค่นั้นน่ะ
ๆ เออ
อืม
มันเหลือไม่เยอะจริงๆ แล้ว แล้วมัน แล้วพอผมลองนั่งกดเครื่องคิดเลขอะนับอะ เหมือนในหัวมัน unlock บางอย่าง เหมือนมันสลักอันหนึ่งที่ unlock แบบ ต้องใช้เวลากับครอบครัวมากกว่านี้
อืม
อย่าง อี พี ก่อนๆ ได้นะคุยกับพี่ปั้น มันเนี่ยมาเกดอน
อืม อืม
เขาบอกว่า resource ที่มีเหมือนกันก็คือเวลา
ครับ
คนมีเวลาหมด แต่ว่าเราลงทุนอะไรบ้าง เราต้อง allocate ให้ดีแจกจ่ายให้ดีว่าเราจะใช้ทำอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
อืม
ผมเคยไปดูมีอยู่คนหนึ่งทำการทดลอง เป็นอาจารย์คนหนึ่งใน YouTube เลยอะไรแกแหละเขาจะเอาขวดโหลแก้วมา
เออเออ
เอาวางตุ้ม เสร็จปุ๊บ เขาเอา เอาหิน เอ้ย เอา เอาลูกกอล์ฟใส่ก่อน เอาลูกกอล์ฟใส่
เฮ้ย ผมเหมือนเคยดูเลยอ่ะเออ
เคยเห็นปะ
เคย เคย
เอาลูกกอล์ฟใส่ให้มันเต็มก่อน แล้วเขาถามเด็กนักเรียนว่า โหลเนี้ยเต็มยัง เด็กนักเรียนก็เต็มแล้วครับ เสร็จปุ๊บเขาเอากรวด เอากรวดมาใส่ โรยลงไป มันก็เข้าไปอยู่ในร่องตามร่องลูกกอล์ฟใช่ปะ
อืม
เขาถามอีกรอบหนึ่งว่ามันเต็มหรือยัง เด็กนักเรียนก็บอกเต็มแล้วสุดท้ายเขาหยิบทรายขึ้นมาแล้วเอาทรายอ่ะใส่ลงไปในโถแก้วแล้วบอกว่าเนี่ยเต็มยังบอกเต็มแล้ว
อืม
เขาเลยบอกว่าคุณลองคิดดูคุณลองแทนดูนะว่าลูกกอล์ฟเนี่ย คือครอบครัวเพื่อนญาติมิตรสหายที่คุณรู้สึกว่าอยากให้ความรักกับเขา
อืม
ไอ้ก้อนกรวดเนี่ยก็คือบ้านก็คือรถก็คืออะไรต่างๆปัจจัยสี่ส่วนทรายก็คือเรื่องที่เป็นเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องปาร์ตี้นู่นนี่นั่นอะไรที่มันเป็น
อืม อืม
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ถ้าเราหากเอาทรายเติมมันเต็มก่อนมันก็จะไม่เหลือเหลือที่ว่างให้กับลูกกอล์ฟ
อ่า
กับกรวดถูกปะ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่า เรียงลำดับให้ดีเพราะว่าโถมันมีจำกัด
อืม
อืม
โถก็แทนที่เวลาที่มี
ใช่โถเนี่ยแทนที่ตัวเราเองที่แบบว่าเราจะสามารถให้เวลากับสิ่งเหล่านี้ได้
อืม อ่า
อืม
ก็เมื่อไหร่ที่เราเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยเราก็จะสามารถ allocate สิ่งนี้ได้หลายคนอาจจะคิดว่า
ใช่
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยไม่มีทุกวันนี้ก็ยังก็ยังทำงานออฟฟิศอยู่ยังทำงานแบบเป็นลูกน้องอยู่อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเออผมก็เคยเป็นมาก่อนอะไรเงี้ย คิดว่ายากไหมกับการเราจะเริ่มทำอะไรด้วยตัวเองแบบเริ่มเริ่มเป็นเจ้านายตัวเองมากขึ้น
คือการเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยอ่ะด้วยความที่แบบว่า เราลิงก์อย่างนี้เลยละกันเจ้านายตัวเองเนี่ยไม่ต่างจากพ่อเลี้ยงลูกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเริ่มอะไรบางอย่างเหมือนการมีลูกอ่ะคุณต้องพยายามนะ ต้องพยายามนะ
อืม
เออคำถามคือทุกวันเนี่ย ความพยายามนั้นมันเพียงพอให้คุณได้รับในสิ่งสิ่งนั้นหรือยัง คือผมมองว่ามนุษย์เราเนี่ย ไม่มีใครที่มีขีดจำกัด
อืม
ทุกๆคนเนี่ยสามารถทะลุขีดจำกัดของตัวเองไปได้แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราควรพึงระลึกก็คือ
อืม
ตัวเองนะ
อืม
คุณเนี่ย เหมือนเป็นพ่ออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้บอกว่าพ่อเลี้ยงลูกคุณอยากเห็นลูกคุณเครียดไหม
อืม
คุณอยากเห็นลูกคุณไม่มีความสุขไหมคุณลองย้อนกลับมามองตัวเองดู ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่กำลังเลี้ยงไอเด็กคนนี้อยู่อะ แล้วคุณเห็นเขาเป็นแบบเนี้ย คุณอยากจะทำอะไรกับเขา
อืม
อันนั้นคือก้าวแรกที่สุดในการที่คุณจะเป็นเจ้านายตัวเองคำถามคือการที่คุณเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยคุณเคยที่จะ ให้กำลังใจลูกน้องหรือยัง ก็คือการให้กำลังใจตัวเอง
อืม
เออถ้าเราเริ่มจากการที่อะไรอะไรที่แบบเราเริ่มจากตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละ step แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน fulfill ฉัน หนึ่ง step หนึ่ง step สอง step สามก้าวแรกยากเสมอสุดท้ายมันก็จะไปได้เอง
อืม อืม
อืม
การเป็นเจ้านายตัวเองอะผมรู้สึกว่ามันไปได้ไปได้อีกอะหมายถึงว่ามันไม่ได้ถูกครอบคลุมแค่เรื่อง
อืม
business ไม่ได้ถูกครอบคลุมแค่เรื่อง แต่เรื่องของการใช้ชีวิตอะ
ครับ
มันมันสามารถเป็นอะไรก็ได้ถ้าเราตัดสินใจว่าวันนี้เราจะตื่นมาออกกำลังกาย
ครับ
แค่นี้มันก็ถือว่าเป็นการที่เรา เริ่ม control ตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
เริ่ม take control กับร่างกายตัวเอง
ใครที่หุ่นดีๆอยู่อะอ่ะตอนเนี้ยทุกคนใครที่หุ่นดีๆที่มีวินัยออกกำลังกายอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการเป็นเจ้านายตัวเองที่ดีนะ
อืม
อ่า
คำว่าเป็นเจ้านายตัวเอง มันฟังดูยิ่งใหญ่ มันฟังดูแบบว่า โอ้โห แบบต้องมีต้องมีธุรกิจ ต้องมีนู่น ต้องมีนี่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วมันมันมันเริ่มจากสิ่งที่เล็กมากๆ
ใช่
เริ่มจากสิ่งที่เล็กมาก
เราไม่ได้มองว่ามันเป็นประโยคละกัน เรามองมันเป็นกระบวนการหรือเป็นวิธี
ๆอืม
เป็นกระบวนการหรือเป็นวิธีในการคิดในการกระทำกับสิ่งที่เราดำเนินชีวิตในประจำวัน
อืม
หากว่าเราต้องการที่จะแบบว่า เอ่อ ต้องการเป็นเจ้านายใคร เราก็ต้องรู้จักการเป็นเจ้านายตัวเองก่อน
อืม อืม
อืม
ก็ trust the process
ครับ
<laughs> ก้าวแรกยากเสมอ
Yeah, and takes your time.
ยังไง เออ
อือฮึ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆคือการคือการ slow down พอเราได้นั่ง reflect ตัวเองจริงๆอ่ะ มันจะได้มันจะได้เข้าใจอะไรอีกเยอะมากๆ เกี่ยวกับตัวเอง
อืม
ซึ่งในชีวิตประจำวันอ่ะ หลายๆคนที่ชีวิตมันเร่งรีบมากๆจริงๆอ่ะ มันไม่มีเวลาได้มานั่ง reflect อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีไม่มีทางได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น อันนี้เราอาจจะคิดว่าดีแต่ความจริงแล้วพอเรามานั่งคุยกับตัวเองจริงๆอ่ะเฮ้ยมันมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าให้สรุปเลยว่าเราจะ quote มาจาก Spider-Man นะครับผม <laughs> Great power comes great responsibility <laughs> คืออ่ะมันมันจริงมันจริงมากๆเลยแหละ เพราะว่าอ่ะอย่างที่อย่างที่คุยกันมาเนาะว่า พอเราเหมือนเราเลี้ยงลูกเลี้ยงอ่ะเลี้ยงอ่ะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ทุกๆอย่างอ่ะมันกลายเป็นความรับผิดชอบของเรา
อืม
แล้วเราก็อยากทำมันออกมาให้ดีที่สุด
ครับ
ก็ยิ่งก็ก็เป็นความกดดันแบบหนึ่ง
ครับ
ก็ถ้าให้เริ่มเริ่มจากสิ่งเล็กๆเนาะเช่นตื่นมาทำอะไรให้ตัวเอง ตื่นมาทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง
ใช่ แม้แต่กระทั่งการให้กำลังใจ
เออ
อา อันนี้ก็สำคัญมาก
การให้กำลังใจตัวเองเนาะ
ๆ ให้กำลังใจอัพด้วยครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่วินให้กำลังใจพี่วินด้วยนะครับสู้ๆนะครับผม
ครับผม <laughs>
<laughs> ครับผมก็ประมาณนี้อาทิตย์นี้นะครับผมสำหรับรายการ Up to You and Me นะครับผมกับการเป็นเจ้านายตัวเองพี่วินมีอะไรอยากทิ้งท้ายไหม
เอ่อ ไม่มีแล้วครับ ผมแค่อยากจะให้ทุกๆคนนะครับ อ่า ใช้เวลากับตัวเองเยอะๆ แล้วก็ เอ่อ มีความสุขกับคนรอบข้างเยอะๆเนาะ
อืม
ในเรื่องของพวกแบบโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราเพลาๆลงไปได้บ้างก็ดี หรือว่าแบบถ้าใครติดเยอะมากเกินไปอะไรเงี้ย ก็นิดนึงก็ดี
อืม
ผมเชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยอาจจะได้สิ่งที่ตอบแทนกลับมาที่มันเป็นความสุข หรือว่าเราได้ใช้กับคนรอบๆข้างอะไรเงี้ย
อืม
เออมันน่าจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างนึงที่ ที่คนเราเป็นมนุษย์อ่ะ มันเป็นสัตว์สังคมอ่ะเนาะเออ
เออ
มันก็ควรที่จะพึงมีนะครับ
เออต้องขอต้องคุยกันบ้าง
อืม
กินข้าวกับเพื่อนก็วางโทรศัพท์บ้าง
เออเออ โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เห็น เห็นเด็ก เห็นเด็กวัยรุ่นแบบเกาะกลุ่มกันเป็นเพื่อนกันนะ
<laughs> อืม
แต่ว่าแบบทุกคนแบบใช้มือถือเออ
เออ
อะไรเงี้ย
เอาสักห้านาทีจากจากหน้า ไอ จี หน้า Facebook มาลองให้กำลังใจตัวเองดู
เริ่มเริ่ม เริ่มต้นจากเออ เริ่มต้นจากแค่หนึ่งนาที หรือว่าตอนเนี้ยที่ถ้าใครรับชมอ่ะ สักสิบวินาทีก็ยังดี
เออ
โอบกอดตัวเองแล้วบอกว่าสู้ๆนะแก
ครับผม
มันอาจจะดูแปลกนะ มันอาจจะดูแปลกในตอนแรก
เฮ้ยเออ เออ ใช่อ่ะถ้าถ้าหลายๆคนอาจจะดูแปลกใช่
ในตอนแรกอืม แต่ว่ามันช่วยได้
ครับผม สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ การก้าวสู่การเป็นเจ้านายตัวเองนะครับผม
ครับผม
ก็สำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ครับผมขอฝากและฝากซีรีส์เรื่องค่อยๆรัก Step by Step ด้วยนะครับผมทุกวันอังคารเวลาห้าทุ่มทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง วี ที วี มีเวอร์ชัน uncut ด้วยนะครับขอฝากด้วยฝากตัวละครเจนด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ แล้วไว้เจอกัน
ครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ